รู้หรือไม่ว่าทุกครั้งที่เราถาม เอ ไอ เนี่ยมันสร้างรายได้ให้กับบริษัท Data Center เป็นพันล้านเลยนะ เอ ไอ โมเดลที่เราใช้ gen รูปหรือถามคำถามทุกวันอะ เอ ไอ โมเดลพวกเนี้ยมันไม่ได้รันบนเซิร์ฟเวอร์ของตัวเอง ส่วนใหญ่มันรันบนคลาวด์อย่างบริษัท OpenAI ของ Sam Altman ที่ทำ ChatGPT มันก็รันบนคลาวด์ partner หลักของ OpenAI ก็คือ Microsoft Azure ซึ่งเป็นคลาวด์ของทาง Microsoft partner รองลงมาก็มีของ Google Cloud แล้วก็ของ Oracle ธุรกิจ Data Center แบ่งออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ ก็คือบริษัทที่ให้บริการคลาวด์กับบริษัทที่ให้บริการ Co-location หรือที่เรียกว่าบริการให้เช่าพื้นที่วางเซิร์ฟเวอร์ร่วมกัน โดยส่วนแบ่งการตลาดของผู้ให้บริการคลาวด์จะเห็นว่า Amazon Microsoft และ Google รวมกันแล้วมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดคลาวด์ทั่วโลก บริษัทพวกนี้เขาจะมีศูนย์ Data Center ในประเทศเขาเอง แต่ปัญหาก็คือเวลาจะขยายบริการคลาวด์ให้ต่างประเทศเนี่ย มันมีปัญหาด้านความหน่วง หรือที่เรียกว่า latency คือถ้าไม่มีศูนย์ Data Center ต่างประเทศเลยอะแอปมันก็จะช้า อย่างเกมออนไลน์การประชุมผ่านวิดีโอ มันก็จะช้าแล้วก็หน่วงตามด้วย ทีเนี้ยถ้าเขาต้องการขยายลูกค้าทั่วโลก มันก็เลยต้องมีศูนย์ Data Center อยู่ทั่วทุกมุมโลก นอกจากจะเพิ่มความเร็วแล้ว ยังเผื่อกรณีที่เกิดภัยพิบัติ เพราะว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์ที่ตรงนึงเสีย มันก็ยังใช้เซิร์ฟเวอร์ที่อยู่อีกประเทศหนึ่งสำรองข้อมูลได้ สุดท้ายแม้แต่บริษัท Amazon หรือ Microsoft เอง ก็ต้องอาศัย partner อย่าง Equinix ซึ่งเป็น Co-location Data Center Provider เขาจะมีการลงทุนตึกสถานที่พลังงานไฟฟ้า ระบบระบายความร้อนความปลอดภัย และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพื่อเชื่อมต่อกับบริการคลาวด์ให้เร็วขึ้น Equinix มีการลงทุนศูนย์ Data Center ทั่วโลกตั้งแต่ทวีปเอเชีย อเมริกา และยุโรป นอกจากนี้ในปีที่แล้ว Equinix ยังลงทุนศูนย์ Data Center ในไทยที่บางนาด้วย ไม่เพียงเท่านั้น บริษัท True ก็มีการสร้างศูนย์ Data Center เองแถวบางนาด้วยเช่นกัน